สวัสดียามเช้าค่ะ เอ็มพามาชมรถเข้าใหม่เลยนะคะ โอ้โห นานๆทีจะมีเข้ามาค่ะ กับรถ Isuzu เลยรุ่นนี้ค่ะ เป็นหกล้อเล็กนะคะ เป็นรถหก หกล้อค่ะ ขนาดหกล้อแบบนี้นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล รุ่นนี้เลย เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งสามศูนย์ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เอ็มลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ มีมาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ เข้ามาตอนนี้นะคะ สามคัน นี่มาแบบนี้เลย เสียงเครื่องยนต์เอ็มสตาร์ทแล้ว รถเพิ่งเข้าใหม่เมื่อคืนเลยนะคะ เดี๋ยวราคาเอ็มแจ้งใต้คลิปอีกทีนะคะ อันนี้ภายในเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอ็ม เอ็มพาชมนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูสำเนาเล่มแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ดูว่าแบบไหน เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเอ็มให้ราคาพิเศษนี่เลย แบบนี้สำเนาเล่มแบบนี้ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถจดลงเล่มสีขาวแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ราคาแล้วเอ็มลงใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ สวัสดีค่ะ